วัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ ก็ขอสักเออเออนี่ก็อยู่กับผมนะ Evkputda วันนี้ผมก็จะมาตอบ คิว แอนด์ เอ นะครับ ไม่ได้ตอบมานานเลยผมก็ต้องรีบตอบนะ คนแรกนะครับจากวันหรือว่าคุณมิวนี่เองคนนี้อ่ะ ถามว่าอายุเท่าไหร่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ครับ มีแฟนนะครับ ยังเลยครับ เกย์ไหมไม่เกย์ครับ คนที่สองนะครับ คนนี้ T A N โอเคครับ เออ คิว แอนด์ เอ พี่ใช่เกย์ไหมไม่ใช่ครับทำไมมาทำ YouTube ครับ เออ จะได้เอา พอถึง ห้าร้อย ซับแล้วผมจะเปิดสร้างรายได้ แล้วก็ จะได้เอาเงิน เอาเงินอะไปทำ YouTube ต่อหรือว่าไปเลี้ยงดูครอบครัวแหละ แล้วก็อย่างที่สามใครเป็นแรงบันดาลใจของพี่ ก็น่าจะ เอ ที Cover แหละ เพราะว่าเขาบอกว่า YouTube ไม่มีฟีด คนที่สี่นะครับ เออ ใคร เออ user เออ แอบชอบใครไหมก็มีนะ ที่โรงเรียนอะ ก็คนที่ห้านะครับ ชอบกินอะไร น่าจะแบบปลาแซลมอนส้มตำไม่ก็ ข้าวไข่ดาว basic basic แหละ ไม่ก็ข้าวผัด เป็นเกย์ไหมไม่เกย์ครับ เอ่อ คน คนที่หกแหละ อ่ะ A G K emo เป็น mod แบบพี่ได้ไหมกับพี่ต้น กาโอเคก็ได้นะ ก็ให้เป็นแหละ คนสองอายุเท่าไหร่สิบเอ็ดถึงสิบสิบสองครับ มีแฟนยังครับ ยังเลยครับ คิดว่าตัวเองจะทำให้พ่อแม่สบายได้ไหมได้ครับ ตอนนี้ยังไม่เลย โอเคครับ คนต่อไปคนที่เจ็ดน่าจะเจ็ดแหละ คิว เอ เกย์ไหมไม่เกย์ครับสองเกย์ผมไหมไม่เกย์ไม่เกย์แน่นอนครับสามชอบเกย์ไหมไม่ชอบครับสี่ขอเกย์ได้ไหม แล้วแต่เลยครับ คิว เอ ครับ ก็ เอ ที Cover นะครับอ่า พี่พี่เกย์ตัวน้อยของเรานั่นเอง คิดว่าคิดยังไงกับไอเอ็มซะ ที่เกย์แอตต้นกาก็อืมไม่รู้อ่ะ คิดว่าอเล็กเกย์ปะก็เกย์ครับไอเอ็มซ่ากับอเล็กใครเกย์สุดแอมงซาบ แล้วก็คนต่อไปทอยเมอร์เกมเมอร์หนึ่งคอนเทนต์ตามทำตามผมทำไมจะได้ดังครับทำไมเกย์จวยไม่เกย์ครับ คิว แอนด์ เอ ไม่มีอะไรจะพิมพ์เกย์ก็ นั่นแหละ ก็จบแล้ว ไปตอบคนหนึ่งก่อนอ่ะ ไปตอบอีกคนหนึ่งแป๊บ โอเค คนสุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่ คนไหนวะ เอออ๋อ นี่ไง นี่ไง เออ ผมก็จะตอบเล่นๆแหละอะ ทำ คิว แอนด์ เอ ของ One Shot คนนี้ คุณคนนี้นี่เอง เขาถามว่าทำไม ทำไมคนถึงเป็นเกย์ก็ ก็เพราะคุณเนี่ยแหละ จบแล้ว